สวัสดีค่ะทุกคนดารินนะคะ พบกันในรายการรักยิ้ม รายการที่จะส่งต่อรอยยิ้มให้ทุกคนหลงรักค่ะ และแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบอกเลยว่าพกมาทั้งความสวย ความเก่ง และเกาะติดทุกสถานการณ์ของโลกปัจจุบัน พอจะเดาอาชีพของเธอออกไหมคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปรับชม วี ที อาร์ ของแขกรับเชิญกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่บัว
สวัสดีค่ะน้องดาริน
ให้พี่บัวแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ค่ะบัวนะคะบัวบูชาปุณนันท์ค่ะก็ตอนนี้บัวเป็นผู้ประกาศข่าวอยู่ช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะเห็นหน้ากันบ่อยๆในช่วงห้องข่าวภาคเที่ยง สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ
และช่วงนี้พี่บัวกลับมาทำงานปกติหรือยังคะ
อ๋อจริงๆใกล้เคียงกับปกติมากแล้วนะคะเอ่อตั้งแต่โควิดเนี่ยก็แทบจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเนื่องด้วยเราทำงานข่าวเราก็ต้องอยู่หน้าจอตลอดเวลาไม่ว่าจะมีสถานการณ์ไหนๆเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มกลับไปลงพื้นที่เหมือนเดิมแล้วค่ะ
และอย่างนี้งานอดิเรกของพี่บัวคืออะไรนอกจากท่องเที่ยวแล้ว
งานอดิเรกของพี่นะ หลักๆเนี่ยโดยเฉพาะช่วงโควิดพี่ก็จะเวลาส่วนใหญ่ของพี่นอกเหนือทำงานก็คือการอยู่กับลูกๆ <laughs> ลูกๆสองตัว <laughs> ใช่พี่จะช่วงนี้ก็จะติดน้องหมามากเลยก็จะมีน้องหมาคุกกี้สองตัวที่เข้ามาเติมเต็มสีสันในชีวิตของพี่เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่ชอบมากแล้วก็แบบ <laughs> เวลาคิดเครียดเรื่องงานหรืออะไรแบบนี้ก็จะแบบหยิบไมโครโฟนขึ้นมาแล้วก็สบตาน้องหมาสองตัวเป็นผู้ฟังที่บ้าน <laughs> แล้วก็ร้องเพลงให้ฟังก็จะนั่งแบบร้องเพลงร้องคาราโอเกะอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบมาก
สักท่อนได้ไหมคะ
โอเคได้ลองเป็นเพลงของพี่แจ้ดนุพลนะคะอายทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นานหัวใจคงจะโดนจุดไฟรักเผาแหลกลาน ไม่เกรียมตายทั้งเป็น แต่หากจะทิ้งกันไปช้านิดนะรอวันนี้ฉันนั้นตายสักก่อนประมาณนี้
มาก
แต่จริงๆพี่ก็มีบางมุมของตัวเองที่แบบเป็นคนที่ที่จริงจังเหมือนกันเราก็ชอบข่าวสารบ้านเมืองอะไรอย่างงี้เนาะเออแต่ว่าแต่ก็แบบเป็นคนที่จริงจังแล้วก็อีกมุมนึงก็สนุกด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆพี่ก็จะเป็นคนที่ถ้าถ้าไม่ได้อยู่ในหน้าจอทีวีหรือในสตูดิโออ่านข่าวเนี่ยพี่ก็จะค่อนข้างแต่งตัวแบบตามที่พี่ชอบเองนะเออไม่ได้ยึดติดกับความแบบเป็น conservative ของความเป็นผู้ประกาศข่าวเพราะพี่มองว่าภาพลักษณ์เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ส่งเสริมแต่ก็ไม่ได้บอกทั้งหมดว่าเรามีองค์ความรู้มากน้อยแค่ไหนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ เราต้องดูแลตัวเองให้มัน presentable คือดูแล้วมันโอเคน่าดู ดูแล้วน่าเชื่อถือ
พูดถึงเรื่องภาพลักษณ์การที่มีฟันเกหรือว่าฟันเราไม่สวยเราเป็นผู้ประกาศข่าวได้ไหม
โอ้จริงๆเรื่องของฟันเนี่ยนะจริงๆพี่มองว่าโอเคผู้ประกาศข่าวคนที่อยากจะมาเป็นไม่จำเป็นหรอกจะต้องมีอุ้ยฟันสวยเรียงแบบนางสาวไทยยิ้มมาแล้วแบบแฉ่งเลยแต่การที่มีฟันเรียงเข้ารูปที่มันถูกต้องเนี่ยนะมันจะช่วยในเรื่องของการออกเสียงระดับหนึ่งด้วยพี่ก็เลยมองว่าถ้าเรามีฟันที่สวยเนี่ยการออกเสียงก็จะชัดขึ้นเสียง ที่มันออกมาก็จะถูกต้องตามที่มันควรจะเป็นเพราะว่าผู้ประกาศข่าวก็ต้องพูดชัดมากระดับหนึ่งด้วยแล้วก็อีกด้านนึงก็คือเรื่องของความสวยงามใช่ไหมอ่าคืออย่างพี่อย่างเงี้ยถ้าไม่นับช่วงโควิดที่เราต้องใส่แมสปิดหน้าเราตลอดเวลา รอยยิ้มก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พี่เอาไว้ capture จิตใจคนดูเมื่อใดก็ตามที่เราต้องการสวิชไปเป็นข่าวที่มัน เอ่อเป็นข่าวดีข่าวที่มันเป็นสีสันสักหน่อยอย่างเงี้ยรอยยิ้มเนี่ยแหละก็จะเป็นตัวที่เชื่อมแล้วก็เปลี่ยนอารมณ์ให้คนดูรู้สึกผ่อนคลายไปกับมันด้วยสมมุติแค่ต้อนรับอย่างเงี้ยแค่แบบสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวภาคเที่ยงพี่ก็จะยิ้มให้สวยที่สุดในวันนั้นเพื่อเป็นการเริ่มต้นรายการเหมือนเป็นการแบบบอกคนดูว่าแบบต้อนรับสู่รายการเรานะแบบมานั่งดูข่าวกันอะไรอย่างเงี้ยดีใจจังเลยที่ได้เจอทุกคนอะไรอย่างเงี้ยคือรอยยิ้มมันเป็นแค่มากกว่าการยิ้มอะแต่มันเป็นการ แสดงความรู้สึกดีส่งต่อไปให้กับคนดูด้วย อืม
ช่วงหน้านะคะเราจะมาเจาะลึกกันกับสิ่งที่ทำให้พี่บัวเนี่ยมั่นใจในทุกการสื่อสารการจัดฟันใส Crystal Smile ค่ะ ค่ะพี่บัวมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับฟันที่ทำให้อยากจัดฟันคะ
อ่าต้องบอกก่อนว่าจริงๆพี่อ่ะ จัดฟันเคยจัดฟันแล้วเมื่อสมัยเด็กๆตั้งแต่แบบอุ้ยเด็กมากเด็กน้อยแบบอายุแบบสิบสาม สิบสี่เนาะมาแล้วรอบหนึ่งไปด้วยความที่เด็กด้วยเราก็ไม่ได้ดูแลตัวเองดีพอ
ค่ะ
ไม่ได้เมนเทนมันมันก็กลับมาเกแต่อาจจะไม่ได้เท่าเดิมอืมพี่ก็เลยพอวันนึงเนี่ยอาชีพเราที่มันต้องใช้การพูดการขยับปากอยู่หน้าจอตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแบบฟันเนี่ยมันสำคัญมากจริงๆพี่ก็เลยโอ้งั้นถึงเวลาละที่เราจะต้องกลับมาทำให้ฟันเรามันสวยปิ๊งอีกครั้งหนึ่งก็เลยตัดสินใจไปจัดฟันที่บางกอกสมายค่ะ
อยู่หน้าจอตลอด และทำไมถึงเลือกจัดฟันที่บางกอกสมายคะ
เราก็ไป search ด้วยแหละว่าแบบอ๋อคุณหมอเก่งนะแล้วก็ร้านเนี่ยก็แบบจัดให้กับ ดาราศิลปินให้กับคนในวงการหลายคนเลยซึ่งเขาก็ต้องทำเขาเรียกว่าเขาทำหน้าที่เหมือนกับเราก็คืออยู่หน้าจอเนาะเราก็เลยแบบโอเคงั้นลองดูละกันก็เลยเข้าไปปรึกษาคุณหมอดูว่าแบบนี้ควรจะจัดไหมต้องจัดเป็นลักษณะไหนแล้วพอยิ่งเขาบอกว่ามันมีลักษณะการจัดฟันใสซึ่งมันเหมาะมากกับอาชีพแบบพี่พี่ก็เลยไม่รีรอเลยก็เลยตัดสินใจทำที่บางกอกสมาย
การจัดฟันใสมีหลายยี่ห้อทำไมพี่บัวถึงเลือกเป็นตัว Crystal Smile คะ
คือคุณหมอเขาก็บอกหลาย option เนาะเขาก็เสนอหลาย option มาให้เราแต่ว่าเราก็มองว่าตัว Crystal Smile เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนวัตกรรมการจัดฟันใสที่ที่มันน่าเชื่อถือแล้วก็ดีเทียบเท่ากับการจัดฟันใส ของหลายๆแบรนด์ก่อนหน้านี้แต่ที่สำคัญเลยคือราคามัน สมเหตุสมผลมากจริงๆอ่ะพี่มองนะในในเมื่อผลมันเท่ากันแล้วราคามันก็ดีกว่าด้วยเราก็เลือกแบบนี้ดีกว่า value for money มากคือพี่รู้สึกว่ามันมันโอเคเลยแล้วก็คุณหมอเองเขาก็เชี่ยวชาญด้านตรงนี้ด้วยเขาก็ทำมาหลายเคสแล้วพี่ก็เลยโอเคงั้นถ้าสมมติว่ามันสวยเหมือนกันแต่ราคาถูกลงกว่าตั้งเยอะเลือกแบบนี้ดีกว่า
พอใจกับฟันที่ได้ตอนนี้ไหมคะ
พอใจมากคือฟันมันก็ค่อยๆเรียงตัวสวยขึ้นมาจริงๆคืออย่างฟันบนพี่อะไม่ชัดหรอกแต่ถ้าดูฟันล่าง before after อะคือ
ชัด
มันจะเห็นมันจะเห็นชัดเลยว่าว่าจากที่มันแบบมันมันเริ่มเกละอะไรอย่างเงี้ยมันกลับเข้ามาอยู่แบบเป็นร่องเป็นรอยเรียงตัวสวยมากขึ้นอืมก็ถือแบบพอใจมากๆเลยพร้อมโชว์รอยยิ้ม
ยิ้มสวยไปมุม
ใช่เออจริงๆนะแล้วแบบไม่รู้คือพี่รู้สึกว่ารอยยิ้มมันคือสิ่งที่เอาไว้เปิดใจคนอ่ะมันเป็นสิ่งแรกที่แบบมันเข้าไปอยู่ในใจคนเลย
พี่บัวเราคุยเรื่องซีเรียสกันมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเรามาพักเล่นเกมกันบ้างดีกว่า
โอเค
ช่วงนี้
รอเวลานี้
อีโมจิฟันนะคะ คือดารินเนี่ยจะชูภาพอีโมจิให้พี่บัวดูแบบนี้ แล้วก็ให้พี่บัวทำตาม
อ่า โอเคได้เลยอ่า
พร้อม
<laughs> มาลองดู
หนึ่งสองสาม ทุกอัน
ใช่ไหม
ขนาดอีโมจิก็มีเอามาแกล้งแล้วก็ยังสวยอยู่
ใช่ไหม <laughs> โอเคขอบคุณค่ะได้อยู่นะได้อยู่นะ
ขนาด เดี๋ยวลองอีกเกมดีกว่า เพราะว่าดารินเนี่ยแอบสืบมาว่าพี่บัวมีการอ่านข่าวภาษาอังกฤษใน TikTok ด้วย
ใช่ไปฝึกของเขามายากมากเหมือนกันนะจริงๆแล้วอ่ะ
วันนี้
เออ
โชว์สดๆในรายการได้ไหมคะ
ได้โอเคลองดูแต่พี่ไม่รับประกันนะคะว่าจะทำทันหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าลองลองได้ลองได้มา
ห้า สี่ สาม สอง action ค่ะ
It's time for another teleprompter test. Make sure you duet this video.
Three, two, one.
The Dollar Tree says customer can expect to spend more than a dollar for some their products.
The retailers announced it will be adding items to its stores anywhere from one to five dollars. Dollar Tree states the price increase are because of higher wage and shipping costs. The higher priced products will be in five hundred of its locations this year and eventually in additional locations through twenty twenty-four. five thousand of its stores will have products that score more than a dollar.
โอ้
<laughs>
เก่งมากรอบ
บ๊ายบาย
ก็คือผ่านเลยเทคเดียว ตอนนี้ดารินขอรอยยิ้มกระชากใจของพี่บัวได้ไหมคะ เอาแบบที่ใครเห็น
ได้เลย
ตกได้เลยนะ
ปกตินะคะ ถ้าสมมติแบบพี่เริ่มรายการพี่ก็จะยิ้มแบบกระชากใจแบบนี้นะคะ <laughs> ได้ไหม
ใส่ซาวให้ได้ ตกคนมา
โอเค
ตั้งแต่ตีสองเลยนะ ให้มานั่งอยู่เป็นเพื่อนพี่บัว
ใช่ แบบไม่ต้องนอนเลย ยิ้มแบบนี้คือแบบไม่ให้นอนเลย ให้แบบดูไปยาวๆเลย
ค่ะ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ดารินก็อยากให้พี่บัวเนี่ยเชิญชวนคนที่สนใจมาจัดฟันใสคิดเตอร์สไมล์แบบพี่บัวหน่อย
ได้เลยค่ะ คืออ่าเข้าใจนะคะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่คุ้นเคยกับการจัดฟันใสมาก่อน เพราะเราก็ยังยึดติดกับการจัดฟันแบบใช้เหล็กอยู่เนาะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนลองดู แล้วจะรักแบบบัวจริงๆ เพราะการจัดฟันใสเนี่ย นอกจากจะทำให้ฟันเราสวยแล้ว แต่มันยังสามารถเสริมสร้างบุคลิกภาพที่ดีให้กับเราได้ด้วยนะคะ คือเราสามารถที่จะจัดฟันแบบนี้ แล้วก็ยิ้มได้สวยๆ พูดได้สวยๆ มันไม่ได้มากระทบอะไรกับการดำเนินชีวิตของเราเลย ซึ่งมันดีมากๆจริงๆ และผลลัพธ์ของมันดูอย่างบัวเป็นตัวอย่างก็ได้นะคะ มันสวยขึ้นจริงๆ ฟันเรียงสวยขึ้น ซึ่งฟันที่สวยขึ้นเนี่ยแหละค่ะ ก็จะนำมาสู่รอยยิ้มที่สวยขึ้น กว้างขึ้น แล้วก็ประทับใจคนได้มากขึ้นเช่นกันค่ะ
ให้พี่บัวฝากผลงานหรือว่าช่องทางการติดต่อได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ก็ถ้าอยากจะเห็นหน้าบัวแล้วก็รอยยิ้มสวยๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปติดตามกันได้ค่ะ ในห้องข่าวภาคเที่ยง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า นอกเหนือจากนั้นก็จะมีรายการข่าวช่วงอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวเด็ดเจ็ดสี หรือว่าจะเป็นสกู๊ปต่างๆ บัวบูชาพาเที่ยวเช้านี้วิถีไทย ซึ่งก็จะเห็นบัวอยู่ในหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี ตลอดเวลาเนี่ยแหละ หรือถ้าอยากได้ยินแค่เสียงแบบนี้นะคะ ก็เปิด Good Time Radio ค่ะ ก็จะได้ยินเสียงบัวอ่านข่าวต้นชั่วโมงเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากเห็นในช่วงในเขาเรียกว่า part ที่ไม่ใช่งานเนาะ เป็นแบบไลฟ์สไตล์ส่วนตัวนะคะ ก็ไปติดตามกันได้ค่ะ ในช่องทาง Instagram บัวนะคะ แอท บัวบูชา P ตัว P ย่อมาจากปุณณนันท์นั่นเองนะคะ หรือว่าจะเข้าไปทางแฟนเพจของบัวก็ได้ใน Facebook บัวบูชาปุณณนันท์ ซี เอช เจ็ด นั่นเองค่ะ
ส่วนในครั้งหน้านะคะ ยิ้มสวยที่เราสร้างจะเป็นใคร ติดตามชมกันได้ใหม่ในรายการรักยิ้มสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องรักยิ้มของเราด้วยนะคะ